สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ลงมาในพื้นที่วัดป่าไทรทองนะคะ ที่มีการปั้นนะคะ พระพุทธเจ้าพระองค์ใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็เลยแวะมาไหว้นะคะ วันนี้นะคะ เลยได้เห็นเทวรูปพระองค์หนึ่งที่มีความงดงาม และมีความสวยงามมากทุกท่านนะคะ อันนี้ก็คือเทพบุตรนะคะ ทรงช้างเอราวัณหรือไม่นะคะ อันนี้นะคะเป็นนะคะ เป็นท้าวทัตตระนะคะ และท้าวสักกเทวราชนะคะ คำบูชานะคะก็จะเป็น เอราวัณโณ นามะ เทวราชกุชโยนะคะ มหาเตโช โหติ มหายโส มหพโล มหิทธิโก มหายักโข อิมินา สกาเรนะ ตัง เอราวัณณัง นามะ เทวราชกุญชรัง ปูเชมินะคะ คำขอพรก็คือ เอราวัณสา นามะ เทวราชากุญชรัสสะ อานุภาเวนะ สัพพะสิทธิ ภวันตุเมนะคะ ขอความสวัสดี ความเป็นมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นช้างเอราวัณเนาะ เป็นช้างเอราวัณนะคะ มีการปั้นนะคะ ที่งดงามแล้วก็สวยงามมากนะคะ เป็นประดุจดังปุยเมฆนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นท้าวทัตตระนะคะ ช่วงนี้ออกเสียงไม่ค่อยได้นะคะ ทัตรัฐะนะคะ เนี่ยเป็นรูปเทพบุตรนะคะ มีพระวรกายเขียวทรงพิณนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรคะ เป็นเทพบุตรที่มีฤทธิ์พระองค์หนึ่งนะคะ ที่คอยดีดพิณนะคะ คอยปกปักรักษา แล้วก็เป็นผู้ที่ดำรงซึ่งศาสตร์ศิลป์ ไม่ว่าแต่จะเป็นโหราศาสตร์ ดนตรีศาสตร์นะคะ ศิลปะนาฏยศาสตร์นะคะ และก็มนต์ต่างๆ ดังนั้นเทพพระองค์นี้นะคะ ก็จะคอยปกปักรักษาโลกและจักรวาล และก็คอยปกปักรักษาผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบนะคะ ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ